เรา รอสัญญาณกันนิดนึงนะครับสัญญาณ เชื่อมมาที่ Facebook นะครับมาแล้ว แม่ปิดเสียงสวดมนต์แป๊บนึง ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาทดสอบการ ถ่ายทอดสดด้วยสมาร์ทโฟนแล้วก็เป็นการแทรกคลิปวิดีโอนะครับ วันนี้จะเป็นการแทรกคลิปวิดีโอเป็นตัวอย่าง การถ่ายทอดสดจากสมาร์ทโฟนนะครับ ท่านที่เข้ามาแล้วก็มาทักทายกันได้นะครับตอนนี้ผมเปิด หน้า Facebook เพื่ออ่านคอมเมนต์ของแต่ละท่านอยู่นะครับ ทักทายกันได้นะครับกดไลค์กดหัวใจกดให้กำลังใจ หรือจะกดแชร์ก็ได้นะครับ ระหว่างนี้ผมจะ ขึ้นภาพนิ่งขึ้นมาก่อนเห็นไหมครับว่าด้านบนจอก็จะมีโลโก้อยู่อันนี้เป็นการ ถ่ายทอดสดจากสมาร์ทโฟนล้วนๆนะครับ แต่ว่าภาพประกอบเราก็ไปถ่ายด้วยสมาร์ทโฟนเช่นกัน แล้วก็มีคลิปที่เราเตรียมไว้ก่อนแล้วก็มีแล้วก็ภาพนิ่งนะครับเป็นภาพนี้นะฮะ โอเค เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ระหว่างรอนะครับรอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้ามาชมเราก็จะ ให้ชมภาพนิ่งกันไปก่อนนะครับ ย้ำกันอีกสักครั้งนะครับว่าอันนี้เป็นตัวอย่างการ ถ่ายทอดสดโดยใช้สมาร์ทโฟน ล้วนๆเลยนะครับแล้วก็ เป็นการขึ้นโลโก้ นะครับ ถ้าลักษณะนี้ขึ้นโลโก้บรรทับตัวหนังสือเราก็ปิดโลโก้ได้นะครับ วันที่8วันที่9ขออภัยครับวันที่9สิงหาคม นะครับ ท่านจะได้เรียนรู้วิธีการตั้งค่า วิธีการใช้งานแอปนี้ อย่างละเอียด นะครับและก็สามารถนำไปใช้ได้จริง อย่างที่บอกว่าเป็นเร็วเป็นจริงใช้ได้จริงแน่นอนนะครับ พอแทรกภาพนิ่งได้ปุ๊บเราก็สามารถแทรกคลิปวิดีโอต่อไปเดี๋ยวตัดกลับมาที่ กล้องหน้าก่อนนะครับ อันนี้เป็นกล้องหน้าของ สมาร์ทโฟนนะครับ จะให้ดูคลิปวิดีโออีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิปที่ วันนี้ผมได้ไปถ่ายทำ ที่ตลาดแถวบ้าน ซึ่งพอเราปล่อยคลิปเนี่ย เราก็จะปิดไมค์นะครับไม่งั้นไมค์ผมก็คอยแทรกอยู่ตลอดนะครับ เดี๋ยวเราปิดไมค์ก่อนเสียงจะหายไปนะครับ กดปิดไมค์ อันนี้ผมเปิดไมค์กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะได้ยินเสียง ผู้บรรยายหรือว่าพิธีกรนะครับ ก็สามารถบรรยายพูดคุย ไปได้ว่าคลิปนี้เป็นอย่างไร เป็นตลาดสดที่ไหนมีอะไรขายบ้างก็ว่ากันไปนะครับ พอจะหมดคลิปก็ตัดกลับมาที่กล้องหน้าเหมือนเดิมนะครับ โอเค เห็นไหมฮะ คือเวลาเราไปถ่ายทำนั้นเนี่ยเราก็ record แล้วก็ รอสักประมาณ 1 หรือ 2 วินาที แล้วค่อยพูดแล้วค่อยเดินก็ได้ ใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยบันทึกวิดีโอมาก็ได้ แล้วก็ใช้ไมค์สายนะครับ เดี๋ยวมีตัวอย่างไมค์สายให้ดูนะฮะ ใช้ไมค์สายต่อเข้าไป กับสมาร์ทโฟนของเรานะครับ อันนี้เป็นไมค์สายนะฮะ ไมค์สายแบบนี้อาจจะสายสั้น ประมาณสัก1.20 เมตรนะฮะ เราก็เอามาใช้กับสมาร์ทโฟนเสียบ จุ๊บเข้าไปได้นะครับ เป็นแจ็คแบบ เขาเรียกว่า 3.5 นะฮะ 3.5 แบบมินิ 3.5 แต่ว่าเป็น 3 ขีดหรือว่า 4 โพนะครับ เขาเรียกแบบนี้ตามศัพท์ช่างอิเล็กทรอนิกส์ นะครับ 3 ขีดหรือว่า 4 โพ ใช้ต่อสัญญาณออกมาเป็นไมค์ภายนอกแล้วก็ สัมภาษณ์ได้พูดคุยอัดเสียงเข้าไปในคลิปได้ หรือว่า จัดรายการแบบนี้จะพูดคุยไปด้วยก็ได้เช่นกันนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างการแทรกคลิปวิดีโอ สังเกตไหมครับว่า โลโก้ด้านบนหายไปเพราะผมปิดไปเนื่องจากว่า เมื่อสักครู่ตอนที่โชว์ภาพนิ่งนะฮะมันมีตัวหนังสือ มันจะบังกันนะครับ ผมก็เลยต้องปิดโลโก้เปิดโลโก้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้โลโก้ยังไม่ขึ้นนะฮะเพราะว่ามันหายไปแล้วก็เราก็เรียกกลับมาได้นะครับ หรือจะเปลี่ยนโลโก้ก็ได้ ระหว่างที่ท่านผู้ชมเห็นภาพเนี่ย ผมก็เลื่อนใช้นิ้วเลื่อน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 ไป เพื่อเลือกภาพนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นลักษณะกล้องอยู่ด้านซ้าย ท่านก็ใช้นิ้วฝั่งขวามาเลือกภาพ ถ้ากล้องอยู่ฝั่งขวา ท่านก็เลือก นิ้วมือข้างซ้ายมาเลือกภาพนะครับ เจอโลโก้เราหรือยังเดี๋ยวเลื่อนหาโลโก้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการถ่ายทอดสดนั้นผมแนะนำว่า จัดระเบียบระบบไฟล์ให้ดี ไม่ว่าจะเป็นภาพวิดีโอภาพนิ่งนะครับ โลโก้ต่างๆจัดให้ดีเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาเลื่อนไปเลื่อนมานะ มันจะทำให้การถ่ายทอดสดนั้นไหลลื่นแล้วก็ smooth แล้วก็ดูดีมากขึ้นนะครับผมเจอละมาแล้วโลโก้กลับมาแล้วนะครับ นี่คือการแทรกโลโก้ได้ณปัจจุบัน ทันด่วนเลย ต่อไปเป็นภาพวิดีโออีกภาพหนึ่งนะครับ จะเป็นคลิปสปอต โปรโมทคอร์สเรียน ที่กำลังจัดขึ้นอยู่ซึ่งจะมีขึ้นในเดือนหน้าวันที่9 สิงหาคมขออภัย เราก็มาเลือกที่คลิปวิดีโอนะครับมันก็จะ play อัตโนมัติเลยนะฮะ
สมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์โทรศัพท์
รอสักครู่
064 686 2497 ย้ำ
การเลือกคลิปวิดีโอนั้นเนื่องจากว่า อาจจะต้องใช้เทคนิคในการดู
064 686 2497
ว่าจังหวะของคลิปนั้นเนี่ยอยู่ในช่วงไหนถ้าช่วงที่เราจะเริ่มต้นใหม่ก็ เข้าช่วงนั้นได้แต่ถ้าช่วงที่ไม่ตรงกับช่วงเริ่มต้น
หากคุณเป็นคนทำธุรกิจออนไลน์หากคุณต้องการทำคลิปวิดีโอให้โดดเด่นและแตกต่าง
นะครับ ก็ต้องรอ
คอร์สเรียนการถ่ายทอดสดอย่างมืออาชีพคือคำตอบสุดท้าย เรียนรู้เทคนิคการถ่ายทอดสดอย่างมืออาชีพ จากกูรูผู้มีประสบการณ์ตรงกว่า 10 ปี คุณจะสามารถถ่ายทอดสดแบบขึ้นโลโก้และเบอร์โทรได้ คุณจะสามารถแทรกภาพประกอบและคลิปสัมภาษณ์ได้อย่างมืออาชีพทำให้การถ่ายทอดสดผ่านโซเชียลมีเดียเป็นคลิปที่คุณต้องร้องว้าว ในราคาที่คุณต้องบอกเฮ้ยจริงดิ สนใจสำรองที่นั่งติดต่อ สมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์โทรศัพท์ 064 686 2497 ย้ำ
ครับ เสร็จแล้วนี่คือการแทรกคลิปวิดีโอเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราสัมภาษณ์ บุคคลที่เราไปสัมภาษณ์มาเนี่ย เราก็จัดคิวจัดเวลาให้ดีว่า เราจะเข้าช่วงไหน ไม่จำเป็นว่า บันทึกปุ๊บเราจะเอามาใช้ทันที บันทึกแล้วก็ รอก่อนสัก2หรือ3วินาที ให้รู้จังหวะว่าจะเข้าช่วงไหน เราก็พูดคุยบรรยายไปเรื่อยๆนะครับพูดคุยไปก่อน พอถึงเวลาปุ๊บก็ต้องรวบรัดให้ได้ เวลาที่คลิปจะเริ่มฉาย แล้วก็แตะมาที่คลิปที่อยู่หน้าจอมือถือของเรา คลิปก็จะเล่นอัตโนมัติ นะฮะ ทีนี้กลับมาที่ภาพนิ่งกันต่อ นี่ เห็นไหมฮะ ตอนนี้ภาพนิ่งก็ขึ้นมาหน้าจอเรียบร้อย ถ้าเป็นผมยกตัวอย่างกรณีของ พี่ๆดีเจ ที่จัดรายการออนไลน์อยู่นะฮะ ท่านอาจจะมีสปอนเซอร์ หรือ มี ผู้สนับสนุนรายการ ท่านอยากจะ ให้มีผู้สนับสนุนรายการ ท่านก็ทำเป็นบาร์ไว้ข้างล่างหรือข้างบนก็ได้ นะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วก็พูดคุยไปแล้วก็เปลี่ยนภาพนิ่งไป ระหว่างนี้คือในแอปเนี่ยมันแทรกคลิปหรือว่าแทรกภาพได้ 3 ช่อง หรือว่า3 layer นะครับ ตอนนี้ผมใช้ layer ที่ 1 อยู่ ผมมีวิดีโออีก2ช็อตซึ่งฉายไปแล้ว ท่านอยากจะเปลี่ยนท่านก็สามารถเปลี่ยนได้ เลือกภาพนิ่งมา แล้วก็เลือกหาภาพนิ่งที่ต้องการ นะครับ ระหว่างนี้ก็ยังเป็นภาพนิ่งของ ad โฆษณา ประชาสัมพันธ์คอร์สการเรียนอยู่นะครับ ท่านก็เลื่อนหาภาพนิ่งอื่นๆ เพื่อที่จะใช้ ในโอกาสต่อไปได้ โอเค ทีนี้ก็ เมื่อได้ปุ๊บ พอดีภาพวัดธรรมปัญญารามอยู่ใกล้สุดนะครับ ก็เลือกแล้วก็ ดันเข้ามา แล้วก็กดเปลี่ยนนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีแค่3 layer หรือว่า3คลิปเนี่ย 3 ช่องเนี่ย ท่านก็สามารถสลับ ภาพนิ่ง หรือว่าวิดีโอเนี่ยประกอบกันไปเรื่อยๆ ท่านจะพูดน้ำไหลไฟดับพูดก็พูดไป จะขึ้นโลโก้ก็ขึ้นไปนะฮะ ท่านก็เตรียมไฟล์ไว้ให้ดีว่าจะเอาภาพนิ่ง อันไหนมาใช้บ้างนะครับ ก็เตรียมไว้ ระหว่างที่ภาพนิ่งกำลังค้างอยู่เนี่ย ท่านก็พูดคุยถ่วงเวลาดึงเวลาไปก่อน แล้วท่านก็ค้นหาภาพที่ท่านต้องการ นะครับ เสร็จแล้วเมื่อได้ภาพที่ต้องการแล้วเนี่ย ท่านก็ค่อยแตะเลือกแล้วก็ กด ยืนยันเข้ามานะฮะ ก็จะเป็นการ ใช้งานการถ่ายทอดสดโดยใช้ภาพนิ่ง และก็คลิปวิดีโอได้ เห็นไหมครับ ตอนนี้โลโก้กลับมาแล้ว เห็นไหมฮะ ผมจะเปลี่ยนภาพต่อไป ผมก็มาเลือกภาพรอ ท่านก็พูดคุยในประเด็นของภาพที่กำลังขึ้นอยู่ พูดไปเรื่อยๆนะครับ ก็หาภาพเตรียมไว้ คือมันจะ หาภาพจากแกลเลอรี่ของเรา ที่เรามีอยู่ล่าสุด เพราะฉะนั้น ถ้าท่านจัดการไฟล์ให้ดีเนี่ย มันจะไม่ฉุกละหุก แล้วก็ไม่ตะกุกตะกัก แล้วก็ไม่เสียเวลาในการเลือกภาพ นะฮะ อันนี้ภาพต่อไป เราก็เลือกภาพ เห็นไหมฮะ ก็เปลี่ยนภาพได้เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะมี layer แค่3 layer แล้วก็ช่องเปลี่ยนภาพแค่3ช่อง ท่านก็สามารถวน loop การใช้ภาพประกอบไปเรื่อยๆได้ นี่ มันสะดวกไหมครับ เช่นเดียวกันถ้าท่านที่ ผมใช้คำว่า ถ้าเป็นองค์กรหรือวัดต่างๆอยากจะไลฟ์สดแล้วก็พูดคุยประชาสัมพันธ์กัน ผมขอตัดกลับมากล้องหน้าก่อนนะฮะ ท่านก็ใช้ไมค์แบบผมเนี่ย ไมค์มันจะมี2หัว2หัวแต่ว่าแจ็คเดียว นะครับ แจ็คเดียวคือต่อเข้ากับสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยแจ็คเดียวแต่ว่าแยกมาเป็น2หัว ที่ผมตัวที่ผม1หัวที่ไมค์อันนี้1หัวก็พูดคุยสนทนากันได้ นะครับ อยู่ร่วมเฟรมกันได้ นะฮะ แล้วถ้าก็จัดรายการร่วมกัน2คนได้สบายเลย ขึ้นโลโก้ได้ขึ้นภาพนิ่งได้ขึ้นวิดีโอได้ ทีนี้ภาพนิ่งผมใช้หมดแล้วผมจะเอาวิดีโอกลับมา ก็เลือกไปที่วิดีโอ ขอเป็นสปอตตัวเดิมแล้วกันครับ ไปนะฮะ
ธุรกิจออนไลน์ หากคุณต้องการทำคลิปวิดีโอให้โดดเด่นและแตกต่าง คอร์สเรียนการถ่ายทอดสดอย่างมืออาชีพคือคำตอบสุดท้าย เรียนรู้เทคนิคการถ่ายทอดสดอย่างมืออาชีพ จากกูรูผู้มีประสบการณ์ตรงกว่า 10 ปี คุณจะสามารถถ่ายทอดสดแบบขึ้นโลโก้และเบอร์โทรได้ คุณจะสามารถแทรกภาพประกอบและคลิปสัมภาษณ์ได้อย่างมืออาชีพทำให้การถ่ายทอดสดผ่านโซเชียลมีเดียเป็นคลิปที่คุณต้องร้องว้าว ในราคาที่คุณต้องบอกเฮ้ยจริงดิ สนใจสำรองที่นั่งติดต่อ สมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์โทรศัพท์ 064 686 2497
ครับตัดกลับมาที่ กล้องด้านหน้าเห็นไหมครับว่า มันสะดวกมากและก็ง่ายมากนะครับ เพียงแต่ว่าท่านต้องเข้ามาเรียนรู้การใช้งาน ที่ถูกต้องว่าจะตั้งค่าอย่างไรว่าจะทำแบบไหน วันเดียว ตั้งแต่เช้ายัน4 โมงเย็นจบเป็นแน่นอน สอนเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู กำหนดการนิดหนึ่งนะครับ กำหนดการในการเรียนเราเนี่ยก็จะมีดังนี้นะครับ 8:30 น.ประมาณ 8:30 น.นะครับ ลงทะเบียน แล้วก็ 9 โมงเนี่ยจะเริ่ม การเรียนการสอน เริ่มแนะนำการถ่ายทอดสดว่ามีกี่แบบในปัจจุบัน แบบที่ 1 ใช้มือถืออย่างเดียว แยกเป็น ไลฟ์จาก Facebook และก็ไลฟ์จากแอปพลิเคชันเสริม แบบที่ 2 ไลฟ์จากคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อป มีโปรแกรมอะไรบ้าง จะสาธิตให้ดู พอสายๆมาก็พักเบรกกาแฟ ต่อมานะฮะต่อมาก็เป็นการ เรียนรู้การสร้างโลโก้ด้วยแอปพลิเคชันบนมือถือ ท่านจะทำได้บนมือถือเครื่องเดียวเลยครับ สร้างโลโก้แบบ PNG ทะลุ background ได้นะครับ สร้างมือถือแบบ PNG เป็นไฟล์ PNG เจาะพื้นหลังทะลุ background นะครับ แล้วก็ ถัดมา ก็จะเรียนรู้การ ตั้งค่าให้โลโก้เนี่ยเข้ามาอยู่ใน Facebook เข้ามาอยู่ในแอปพลิเคชันที่เราใช้ ถ่ายทอดสดนะครับ เสร็จแล้วก็ ให้ท่านได้ลองปฏิบัติจริง ได้ถ่ายทำคลิปสั้นๆ ที่สมาคม นักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทย และก็เอามาลองทดลองจริงในการไลฟ์สด จะมีการแนะนำอุปกรณ์เสริมไม่ว่าจะเป็นไมค์ ไม่ว่าจะเป็นขาจับไม่ว่าจะเป็น ปากกาเขียนหน้าจอ เพื่อสะดวกในการ สร้างโลโก้จากสมาร์ทโฟน นะครับ เมื่อเขียน เมื่อสร้างเมื่อทดสอบการถ่ายทำแล้วก็เตรียมไฟล์ต่างๆแล้วเนี่ย ก็จะทดลองไลฟ์สดกันจริงๆผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็ แบบไม่ใช้แอปพลิเคชัน ว่าเป็นอย่างไรนะครับประมาณนี้แล้วเย็นๆก็รับใบประกาศ มอบใบประกาศเกียรติคุณว่าท่านได้ผ่านการอบรมคอร์ส การถ่ายทอดสดอย่างมืออาชีพด้วยสมาร์ทโฟนแล้วนั่นเอง จากสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ เรียกว่าวันเดียวจบเลย ทำเป็น แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้กับองค์กรของท่านไม่ว่าจะเป็น วิทยุชุมชนวิทยุในท้องถิ่นของท่านเนี่ย ท่านจะรายงานข่าวนอกสถานที่ ก็สามารถทำได้ ท่านจะ พูดคุยสัมภาษณ์ในห้องส่ง เป็นห้องออกอากาศของท่านก็ยังทำได้ ใช้สมาร์ทโฟนเครื่องเดียว นะครับ สมบูรณ์แบบ ในระดับที่ สมาร์ทโฟนจะสามารถทำได้ แต่ถ้าเป็นคอร์สการสร้างช่องทีวีออนไลน์การจัดผัง run ผังแบบที่สาธิตกันไปเมื่อวานนั้นก็เป็นอีกคอร์สหนึ่งซึ่งต้องใช้เวลาเรียนถึง2วัน ก็ เร็วๆนี้ในอนาคต ก็จะมีรายละเอียดและก็มีข่าวประชาสัมพันธ์ว่าจะ เปิดอบรมเมื่อไหร่นะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะสำหรับ หลักสูตร การสร้างช่องทีวีออนไลน์ ในอนาคตที่จะจัดขึ้นมานั่นเอง แต่ เร็วๆนี้ในเดือนหน้าก็ฝากกันไว้กับหลักสูตรการถ่ายทอดสดอย่างมืออาชีพด้วยสมาร์ทโฟนทั้งระบบ Android และ iOS นะครับสำหรับวันนี้ก็ คงจะต้องกล่าวคำอำลากันเพราะว่าจะ3 ทุ่มแล้วคงต้องพักผ่อนนะครับ และเดี๋ยวมีโอกาสก็จะมา ปล่อยของ <laughs> มีโอกาสก็จะมาแบ่งปันความรู้กันอีกนะครับ ครับ สวัสดีครับ